สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ห้ามพลาดเลยเดี๋ยวผมพามาชมนะสำหรับรถนะครับที่ปรับราคาลงนะครับนะมีหลายรุ่นมากไม่ว่าจะเป็น Altis GR Altis Hybrid High หรือว่าจะเป็น CHR Hybrid High แล้วก็จะมี Honda CR-V ด้านหลัง 2 คัน ปรับราคาลงนะครับให้พี่ๆแล้วนะครับสูงสุดถึง 120,000 บาทนะจะเป็นคันไหนเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆรับชมในคลิปนี้ใครที่สนใจนะครับรายละเอียดคันไหนเพิ่มเติมดูคลิปนี้ให้จบนะครับห้ามพลาดเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านครับนะวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วในช่องต๊อบรถมือ2เจอกันอีกแล้วนะครับที่บริษัทนะทออโต้นะอยู่ซอยสุวินทวงศ์1/1นะครับเขตมีนบุรีกรุงเทพนะสำหรับนะรถนะครับที่มาจอดอยู่ตรงนี้นะครับนะไม่ว่าจะเป็น CHR CR-V ด้านหลังแล้วก็จะเป็น Toyota Altis ทั้งหมดนี่นะครับปรับราคาลงจากป้ายให้พี่ๆแล้วนะครับสูงสุดนะครับถึง 120,000 บาทจะเป็นคันไหนราคาปรับลงเท่าไหร่นะครับอาจจะไม่เท่ากันนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพามาชมจากราคาเดิมแล้วก็ราคาที่ปรับลงแล้วเหลือประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวผมพาชมในคลิปนี้กันเรามาเริ่มกันที่คันแรกกันก่อนนะคันนี้เป็นเจ้า Toyota Altis 1.8 Hybrid High นะคันนี้ปี 2021 นะคันนี้จากราคาเดิมคันนี้ 589,000 นะครับเหลือเพียงแค่ 559,000 คันนี้ประหยัดไปเลยนะครับ 30,000 บาทจากราคาหน้าป้ายนะครับราคาดี 559,000 เท่านั้นไมล์ 160,000 นะคันนี้เป็นตัวไฮบริดนะครับ Hybrid High ครับตัวท็อปสุดนะครับล้อแม็ก two-tone แบบนี้สภาพสวยสีขาวนะครับพร้อมใช้แน่นอนนะคันนี้แล้วก็มาเป็นคันนี้ Altis นะครับ 1.8 GR Sport ตัวพิเศษนะครับคันนี้จากราคาเดิมนะครับ 799,000 คันนี้ประหยัดไปแล้ว 100,000 บาทเหลือเพียงแค่ 699,000 นะครับนี่ราคาเดิมนะครับจะเป็นป้ายตัวนี้นะครับนี่ 799,000 นะตอนนี้เหลือเพียงแค่ 699,000 แล้วคันนี้นะครับไมล์แค่ 40,000 กิโลนะครับไมล์ 40,000 กิโลนะครับสำหรับตัว GR มาพร้อมชุดแต่งดียังไงนะครับให้ดูภายในกันเบาะหนังปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับคันนี้คู่หน้าจอกลางมีกล้องถอยมีเบรกมือไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction Adaptive Cruise Control ตัวนี้มีตัวเขาเรียกระบบแจ้งเตือนก่อนการชนแจ้งเตือนนะครับออกนอกเลนให้ด้วยนะครับคันนี้ภายในสีดำนะครับจอกลางมีมาให้นะครับสวยมากไฟท้ายเป็นแบบ LED ทั้งคู่นะสำหรับตัว Altis Hybrid High กับตัว GR Sport แต่ตัวนี้ก็มาพร้อมชุดแต่งของเขานะครับมาเพิ่มนะเซ็นเซอร์ท้าย 2 เหมือนกันนะครับปรับราคาลงไปเลยจากป้าย 100,000 บาทคันนี้เหลือแค่ 699 ฟรีดาวน์ผ่อน 12,000 นะครับแล้วก็มาดูคันนี้นะครับคันนี้จะเป็น 1.8 Hybrid High เป็นเจ้า Toyota CHR นะคันนี้ 1.8 Hybrid High จากราคาเดิมนะครับ 669,000 คันนี้เหลือเพียงแค่ 599,000 ได้รถปี 2020 นะครับแถมคันนี้ไมล์น้อยนะครับไมล์ 91,000 โลนะครับเหลือแค่ 599,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 10,000 บาทตลอดอายุสัญญานะครับปี 20 เลยนะครับแล้วไมล์แค่ 90,000 นะครับราคาตอนป้ายแดงนะตัวนี้จะอยู่ที่ 1,159,000 นะครับแล้วก็ถ้าเป็น Altis GR ราคาตอนป้ายแดงอยู่ที่ 999,000 นะครับ1ล้านบาทนะครับเหลือแค่699นะครับประหยัดจากป้ายแดงไปแล้ว 300,000 คันนี้ไมล์40,000นะครับไมล์40,000 กิโลเท่านั้นนะครับและบอกเลยว่าคุ้มนะครับคันนี้ 1.8 GR Sport นะครับแล้วก็ด้านนี้มาดูกัน Hybrid High เหมือนกันสีขาว 3 คันเลย Hybrid High ทั้งคู่คันนี้ปี 2019 นะคันนี้มาอยู่ประมาณ 180,000นะครับราคาเดิม 559,000 ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 529,000 เท่านั้นนะครับ Hybrid High นะตัวนี้จะเป็นตัว Hybrid High ทั้งคู่นะแล้วก็จะมี 2 คันนี้มีปี 20 กับปี 19 นะคันนี้จะเป็นปี 2020 นะครับคันนี้ปี 2020 นะครับราคาเดิมคันนี้อยู่ที่ 649,000 นะครับตอนนี้เหลือแค่ 599,000 นะครับคันนี้ก็ถือว่าคุ้มไมล์ 79,000 นะครับ 599 นะคันนี้นะครับ599 เท่ากับคันสีฟ้าเมื่อกี้นะครับนะราคา 599 ก็จะฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 บาท เป็นตัว Hybrid High นะตัวนี้ตัวท็อปอีกแล้วนะครับ Hybrid High นะครับให้ดูออปชั่นภายในสักหน่อยดีกว่านะครับเดี๋ยวพาดูออปชั่นนะครับภายใน นะครับ Adaptive Cruise Control มีแล้วนะตัวนี้แล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction เบรกมือไฟฟ้าจอกลางเบาะหนังนะครับครบๆเลย Air Duo Zone ซ้ายขวา นะครับสวยงามมากคันนี้นะครับราคาลงกระหน่ำก็ถือว่าเยอะนะครับนะปรับราคาลงให้เยอะเลยนะ Blind Spot Sensor มีให้นะสำหรับตัวนี้ Hybrid High และได้มาเป็นล้อแม็ก two-tone ปัดเงานะครับแล้วก็หลังคาดำ นะครับหรือใครอยากได้คุ้มสุดผมแนะนำคันนี้นะครับคุ้มสุดแนะนำเป็นคันนี้จากราคาเดิมคันนี้ 659,000 ตัวนี้เหลือเพียงแค่ 539,000 เป็น Hybrid High ปี 2019 แล้วคันนี้นะไมล์แค่ 90,000 นะครับประหยัดไปแล้ว 120,000 บาทคันนี้ต้องบอกเลยว่ารถกระหน่ำนะรถโครงสร้างเดิมทุกอย่างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีก็มาย้อมแมวมาแน่นอนนะครับเราจะลดล้างสต็อกกันนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่เดี๋ยวรถใหม่เข้ามานะครับรถนี้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนปรับราคาลงแบบจุกๆนะครับเซ็นเซอร์หน้า4นะครับเซ็นเซอร์หน้า4คันนี้ได้ปีใหม่กว่าอย่างเดียวนะครับเลขไมล์น้อยกว่าประมาณ10,000 โลนะครับไมล์ 79,000 คันนี้ไมล์ 90,000 นะครับต่างกันแค่ปีเดียวแล้วก็ไมล์ต่างกันแค่10,000 โลนะครับราคาคันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับ ถูกมากคันนี้ 539,000 ผ่อนอยู่ 9,000 กว่าบาทฟรีดาวน์นะผ่อน 9,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับแล้วก็มาดู 2 คันนี้นะเป็นตัว CRV 2.4 EL กับ ES นะครับ EL กับ ES นะครับต่างกันยังไงต่างกันแค่ 5 ที่นั่งกับ 7 ที่นั่ง นะครับคันนี้นะครับเป็นตัว ES นะครับคันนี้ 699,000 นะครับปี 19 ไมล์ 160,000 จากราคาเดิมคันนี้ 799,000 นะครับเป็นตัวขับ 4 นะ All Wheel Drive ทั้งคู่นะขับ 4 ทั้งคู่นะครับนะก็ประหยัดไปแล้ว 100,000 บาททั้งคู่เลยนะครับนะไม่ทั้งคู่สิคันนั้นอยู่ปรับราคาเหลือ 719 นะครับ คันนี้ลดไป 100,000 คันนั้นลดไป 80,000 นะครับ จาก 799 เท่ากัน ตัวนี้จะเป็น 2.4 EL ขับ 4 4 wheel drive เหมือนกัน ปี 19 คันนี้ไมล์141,000 โลนะครับ คันนี้จะเป็นรุ่น 7 ที่นั่งนะ ใครที่อยากได้นะ 2.4 EL 7 ที่นั่ง Navigator มีพวงมาลัย multifunction มี cruise control Honda Lane Watch นะครับ เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้า ครบๆไมล์142,000 โลนะครับนะด้านหลังนี่เป็น 7 ที่นั่งนะ ก็จะมี 3 แถวแล้วก็มีแอร์หลังให้ครบๆนะบอดี้สวยเดิมนะ เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าทรงแบบนี้เลย ทรงสปอร์ตสวยงามนะให้ดูทั้งสองคันนะออปชั่นเหมือนกันนะครับ ขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะครับออปชั่นเหมือนกันนะครับ ต่างกันแค่รุ่น 5 ที่นั่งกับ 7 ที่นั่งนะครับ ให้ดูออปชั่นภายในนี่นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ไม่ต่างกันนะลายมงลายไม้มีไม้ครบเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น 5 ที่นั่งนี่ให้ดูนะครับ ใครที่ชอบอยากได้ 5 ที่นั่งหรือ 7 ที่นั่งนะครับ แจ้งผมได้เลยราคาต่างกันแค่ 20,000 บาทนะครับคันนี้ไมล์160,000คันเมื่อกี้ไมล์140,000นะครับ ปี 2019 เหมือนกันเป็นโฉม Gen 5 นะครับ นี่สวยมาก เป็นตัวขับ 4 ทั้งคู่นะครับนะ ตัวขับ 4 ทั้งคู่ เป็นตัว All Wheel Drive นะครับ 2.4 ES กับ EL นะครับ ถือว่าคุ้มนะครับนะที่ผมมาอัปเดตให้พี่ๆรับชมกัน ใครที่สนใจนะครับ รีบจัดรีบจองไว้ได้ติดต่อหาผมได้เลย 062-269-0550 นะครับ มีบริการนะครับเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วประเทศ ดอกเบี้ยพิเศษมีให้ 4 ปีเริ่มต้น 2.79% นะครับ 5 ปีเริ่มต้นอยู่ที่ 3.09% 6 ปีอยู่ที่ 3.99%แล้วก็ 7 ปีสูงสุดเลยอยู่ที่ 4.79% นะครับ ถือว่าสวยคุ้มนะครับ ใครที่กำลังมองหา SUV หรือว่ารถเก๋งไซส์กลางนะครับ เป็น Toyota Altis Hybrid แบบนี้นะประหยัดประหยัดนะครับ ใช้งานยาวๆ 20 โลลิตรนะครับ สบายๆนะ หรือว่าจะเป็น SUV ไซส์ใหญ่หน่อยเป็น CR-V แบบนี้นะเบนซินล้วนๆนะครับนะ ติดต่อหาผมได้เลยนะครับ รถรุ่นอื่นๆก็มีนะ ไม่ได้มีแค่นี้นะครับนะ วันนี้ผมมาอัปเดตสต็อกแบบลดราคาให้พี่ๆนะครับ มาบอกว่าปรับราคาลงเท่าไหร่นะครับลดเหลือเท่าไหร่เลขไมล์ปีอะไรนะครับ ก็ใครที่ชอบคันไหนนะครับแคปหน้าจอทะเบียนทักหาผมได้เลย มีบริการส่งรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้าน ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้บอกเลยว่าคุ้มนะ ช่วงโปรโมชั่นหลังสิ้นเดือนแบบนี้นะครับ ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาไฮบริดหรือว่าจะเป็น GR มีให้พี่ๆเลือกนะครับนะรถรุ่นอื่นๆก็มี Corolla Cross แบบนี้นะครับ แต่พวก Corolla Cross ยังไม่ได้ปรับราคาลงนะอันนี้ผมมาอัปเดตสำหรับรถที่ปรับราคาลงให้พี่ๆแล้วนะ บอกเลยว่าคุ้มจัดแน่นอนนะครับ สนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับ ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวผมมาอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ